เรามานิวยอร์กทริปนี้หมดไป สองแสน แต่ถ้าใครอยากมา รู้ป่ะเด็กไทยมาทำงานในอเมริกาได้ แล้วได้เงินเป็นหลักแสน ถูกกฎหมายด้วยนะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามีข้อตกลงจริงจังระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลสหรัฐ ที่เปิดโอกาสให้เด็กไทยมาทำงานในอเมริกาได้แบบถูกกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โปรแกรมมีชื่อว่า Work and Travel U S A อเมริกาให้มาเพราะเขาขาดแรงงานช่วง high season เลยให้เด็กมหาลัยไทยได้มาทำงานช่วงปิดเทอม โดยเฉพาะในพวกร้านอาหาร โรงแรม theme park รีสอร์ทแล้วยิ่งช่วงนี้แหละเงินดีมากๆ ทำงานจริงได้ค่าแรงจริงแบบคนอเมริกา ค่าแรงขั้นต่ำก็ สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมงแล้ว ซึ่งเท่ากับชั่วโมงละ ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทเลยนะ เยอะกว่าค่าแรงขั้นต่ำวันหนึ่งของบ้านเราอีก บางรัฐให้ถึง ยี่สิบสอง ดอลลาร์ ซึ่งก็คือ เจ็ดร้อยสิบห้า บาทต่อชั่วโมง วันหนึ่งคือได้เป็นหลายพันนะทำสามเดือนเงินเก็บแตะหลักแสนบาทได้ไม่ยากเลย แต่การที่เราจะไปเราต้องเลือกเอเจนซี่ที่น่าเชื่อถือ เราแนะนำ Discover Higher เป็นบริษัทที่ถูกต้องทำ Work and Travel มานานกว่า ยี่สิบ ปี แล้วเขาดูแลทุกขั้นตอนจริงๆ ทั้งหางานสมัครวีซ่าเตรียมเอกสาร ช่วยแม้กระทั่งเลือกเมืองที่ค่าแรงดีๆ ค่าครองชีพไม่แรงด้วย ถ้าใครฝันอยากมาทำงานในอเมริกา ยังเรียนมหาลัยอยู่ สมัครกับ Discover Higher ตอนนี้เขามีโปรส่วนลดค่าโครงการอยู่ ไปหาเงินหลักแสนที่อเมริกากัน